สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำข้อสอบจริงของกทมปี หกห้า กันบ้างนะคะ ซึ่งอันนี้คือข้อสอบจริงนะ แล้วก็เป็นข้อสอบที่หลายๆคนน่ะพากันงงกันเยอะมากเลยเนาะ You need blank your homework on Monday แล้วเราก็จะมี choice submit submitting to submit แล้วก็ to sub เอ่อ submitted ใช่ไหม ทีเนี้ยหนึ่งประโยคอะค่ะ มันจะต้องมีพ่อและแม่ใช่ไหม พ่อก็จะต้องมีคนเดียวคือ subject แม่เนี่ยก็จะต้องมีแค่คนเดียวเหมือนกันก็คือ verb คือกริยา แล้วทีเนี้ยบ้านหลังหนึ่งอะจะมีแม่หรือว่าพ่อเนี่ยจะแต่งงานซ้ำซ้อนไม่ได้นะคะ เราจะแต่งงานจดทะเบียนสมรสทีเดียวสองคนไม่ได้ มันจะต้องมีคนเดียว ซึ่งแม่เนี่ยอาจจะมีหน้าตาเป็น verb ช่องที่หนึ่งหรือว่าเป็น verb ช่อง สอง ก็ได้นะคะ เป็นไปได้ แม่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบ tense นะคะ ยังไงเหรอพี่ เช่น simple tense simple tense มีอะไรบ้าง ก็จะมี will บวก verb ช่อง หนึ่ง ใช่ไหม มี verb ช่อง หนึ่ง verb ช่อง สอง หน้าตาของ continuous ใช่ไหม เป็น verb to be บวกด้วย verb ที่เติม ing หน้าตาแบบ perfect ก็คือ verb to have บวกด้วย verb ช่อง สาม แล้วก็ perfect continuous อันเนี้ยแหละค่ะ คือหน้าตาแม่เนี่ยตัวหลักๆเนี่ยเขาจะหน้าตาเป็น tense นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูกัน need ตัวเนี้ยมันคือ verb ช่องที่หนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะมีหน้าตาเหมือนกับแม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราตัดทิ้งค่ะ ข้อ A ค่ะ submit submit ตรงนี้เป็น verb ช่องที่หนึ่ง สมมติว่าเรายังไม่รู้ว่า submit แปลว่าอะไร แต่ว่าเราตัด choice ได้ให้เราตัดออกไปก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ B submitting คือ verb ที่มันเติม ing ซึ่งมันอยู่ในกลุ่มของ gerund and to infinitive ซึ่งมันเป็น verb เมียน้อยถูกไหม เพราะฉะนั้นเราเก็บเอาไว้ก่อน อาจจะอยู่ในสถานะเมียน้อยของบ้านหลังนั้นก็ได้จริงไหม แล้วก็ข้อ C ค่ะ to submit เป็น to verb infinitive อ่า อันนี้อยู่ในหน้าตาของเมียน้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยติ๊กถูกเอาไว้ก่อน แล้วก็ข้อ D ค่ะ submitted อันนี้เป็น verb ช่อง สอง verb ช่อง สาม เพราะฉะนั้นใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ ตัดทิ้งไปเหลือ สอง ข้อค่ะ B และ C ทีเนี้ยข้อเนี้ยค่ะ เรื่องเกี่ยวกับการใช้กริยา need เนี่ย พี่เมฆเนี่ยเน้นไปให้ในที่กลุ่มติวตะลุยโจทย์เรียบร้อยแล้ว มันจะมีข้อหนึ่งที่โครงสร้างค่อนข้างซับซ้อนมากๆ ซึ่งพี่เมฆก็พาเฉลย แล้วก็พาเรียนรู้ในเรื่องของโครงสร้างนี้ไปแล้วนะคะ เชื่อว่าน้องหลายคนน่าจะแม่นแล้วในกลุ่มติวตะลุยโจทย์นะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เมฆจะพูดคร่าวๆแล้วกันว่า need เนี่ยมันตามด้วยอะไรได้บ้าง need เนี่ยมันจะมี สาม โครงสร้างด้วยกัน โครงสร้างแรกนะคะ คือ need ที่บวกด้วยคำนามค่ะ มันหมายความว่าเราต้องการสิ่งสิ่งนั้นมากๆ อ่ะ ต้องการสิ่งนั้น ต้องการ something มากๆ ตอนนี้ฉันโสด ฉันอยากมีแฟนเหลือเกิน ก็บอกว่า I need a girlfriend ฉันต้องการแฟนมากๆเลย หรืออยากได้รถ ฉันอยากได้รถมากๆเลย ฉันต้องการรถมากๆเลย I need a car อันนี้คือ need บวกคำนาม โครงสร้างที่สองกันบ้าง คือ need บวกด้วย to infinitive ค่ะ หมายความว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำอะไรบางอย่าง หรือประธานต้องทำอะไรบางอย่าง ประธานต้องทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเน้นว่าประธานต้องเป็นคนทำเองด้วยนะ เน้นแบบนี้ก่อน ประธานต้องทำเองด้วยนะ เช่น I need to clean the house. I need to clean my house. ฉันต้องการที่จะทำความสะอาดบ้าน นั่นคือประธานเป็นคนต้องการที่จะทำความสะอาดบ้านเอง ต้องการที่จะทำเอง ถูกไหม อันเนี้ยเราจะใช้เป็น need บวกด้วย to infinitive ต่อมาค่ะ โครงสร้างแบบที่ สาม ก็คือ need บวกด้วย verb ing หรือว่า gerund หมายความว่า ประธานต้องได้รับการทำอะไร ประธานต้องได้รับการทำอะไรสักอย่าง เช่น The house needed cleaning. ประธานต้องได้รับการทำความสะอาด คือบ้านต้องได้รับการทำความสะอาด โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จำเจ้า สาม โครงสร้างตัวนี้ดีๆ ต่างกันนะคะ need บวกคำนามคือต้องการอะไรบางอย่าง สอง ค่ะ need บวก to infinitive คือประธานต้องทำอะไร แล้วก็ สาม ค่ะ need บวก verb ing คือประธานต้องได้รับการทำอะไร เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พอเรากลับไปดูโจทย์ของเรา you you เป็นประธาน you need blank your homework on Monday. Submit ตัวนี้สมมติว่าเรายังไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรอะแปลว่ากิ่งก้านใบก็ได้อะคุณจำเป็นที่จะต้องกิ่งก้านใบกับการบ้านของคุณในวันจันทร์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยู่ในโครงสร้างไหนคะ แน่นอนเลยคำนามเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยตัดทิ้งไป สอง สาม เป็นยังไงเอ่ย สอง ก็คือต้องทำอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นประธานคุณน่ะต้องทำอะไรบางอย่าง ต้อง submit การบ้านของคุณในวันจันทร์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C cat ค่ะ to submit ถ้าเกิดว่าเราไปตอบข้อ B submitting ล่ะ เอายังไงดีพี่ ก็คือว่า you เนี่ยจะต้องได้รับการ submit ในวันจันทร์ ซึ่งคนที่จะต้องกระทำ submit homework เนี่ยคือใครคะ ก็คือคุณนั่นเองไม่ใช่การบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ข้อ B เราใช้ไม่ได้ โอเคไหม อยากให้กลับไปทวนเยอะๆนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยโอ้โห ออกบ่อยเหลือเกินนะคะ เนี่ยแหละเขาจะชอบเอาโครงสร้างพวกนี้มาเล่นเราเรื่อง gerund and to infinitive ไปเก็บมาไว้เยอะๆเลยนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ